เชิญตักบาตรงานเทศกาลพระเข้าพรรษา อาทิตย์ที่ 8 กันยา เวลา 5:30 ขอเชิญ แยกราชประสงค์ และตรงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์จะรวยบุญและเงิน เดินย่ำต๊อกขอบอกไม่โซ พระ10,000มาเนื้อนาให้เราได้เห็น จะเกิดความร่มเย็น เมื่อเห็นใจเต้นพองโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจละบุญใหญ่อโค เมืองพุทธเมืองธรรมโม โถอย่างนี้ทุกที่เชิญมา ตักบาตรราชประสงค์จองตรงเบอร์ 082 458 4222 โทรจองได้ทุกเวลา อาหารของแห้งจัดแจงแต่งชุดขาวมา เมืองไทยภายภาคหน้าพุทธศาสนา ไม่เปลี่ยนแปลงร่วมทำความดีประเพณีครั้งพุทธกาล มาช่วยกันสืบสานให้ทานเกื้อหนุนบุญแรง ถวายแด่หมู่สงฆ์ ภาคใต้ให้ท่านเข้มแข็ง หยัดยืนอย่างแข็งแกร่งแสงพระธรรมจะส่องนำทั่วไทย เชิญตักบาตรงานเทศกาลพระเข้าพรรษา อาทิตย์ที่ 8 กันยา เวลา 5:30 ขอเชิญ แยกราชประสงค์ และตรงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์จะรวยบุญและเงิน เดินย่ำ ต๊อกขอบอกไม่โซ พระ10,000มาเนื้อนาให้เราได้เห็น จะเกิดความร่มเย็นเมื่อเห็นใจเต้นพองโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจละบุญใหญ่อโค เมืองพุทธ เมืองธรรมโม โถอย่างนี้ทุกที่เชิญมา ตักบาตรราชประสงค์จองตรงเบอร์ 082 458 4222 โทรจองได้ทุกเวลา อาหารของแห้งจัดแจงแต่งชุดขาวมา เมืองไทยภายภาคหน้าพุทธศาสนา ไม่เปลี่ยนแปลงร่วมทำความดีประเพณีครั้งพุทธกาล มาช่วยกันสืบสานให้ทานเกื้อหนุนบุญแรง ถวายแด่หมู่สงฆ์ ภาคใต้ให้ท่านเข้มแข็ง หยัดยืนอย่างแข็งแกร่งแสงพระธรรมจะส่องนำทั่วไทย เชิญตักบาตรงานเทศกาลพระเข้าพรรษา อาทิตย์ที่ 8 กันยา เวลา 5:30 ขอเชิญ แยกราชประสงค์ และตรงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์จะรวยบุญ และเงิน เดินย่ำต๊อกขอบอกไม่โซ พระ10,000มา เนื้อนาให้เราได้เห็น จะเกิดความร่มเย็นเมื่อเห็นใจเต้นพองโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจละบุญใหญ่อโค เมืองพุทธ เมืองธรรมโม โถอย่างนี้ทุกที่เชิญมา ตักบาตรราชประสงค์จองตรงเบอร์ 082 458 4222 โทรจองได้ทุกเวลา อาหารของแห้งจัดแจงแต่งชุดขาวมา เมืองไทยภายภาคหน้าพุทธศาสนา ไม่เปลี่ยนแปลงร่วมทำความดีประเพณีครั้งพุทธกาล มาช่วยกันสืบสานให้ทานเกื้อหนุนบุญแรง ถวายแด่หมู่สงฆ์ ภาคใต้ให้ท่านเข้มแข็ง หยัดยืนอย่างแข็งแกร่งแสงพระธรรมจะส่องนำทั่วไทย
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียว ลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกัน อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก